ค่ะเพื่อนๆ ตื่นเช้าวันนี้ ต้องแต่งตัวมิดชิดค่ะ เพราะว่าอะไรคะ บ้านสวนเขียวชอุ่ม แลกกับอะไรคะแลกกับยุงเยอะมาก ต้องแต่งตัวมิดชิดค่ะ แขนขายาวใส่บูท <coughs> ยุงลายเยอะ จะมาตัด ต้นผงชูรสนี่ค่ะ สวยไหม ต้นผงชูรสเอาไปให้ลูกค่ะ ปลาอยู่ในสระ งามมากแล้วผงชูรสนะคะ กินได้ก็จริงนะ แต่เวลาตัดนะ มียางค่ะ คันมากๆ ไม่เข้าใจเหมือนกัน กินได้แต่ทำไมคันจัง นี่ค่ะ งามงาม สวยงาม จะตัดให้ลูกๆ โอเค ไป ให้พ่อกล้าตัดให้มันคัน อันนี้ต้องเอาออกนะ มันดูเหมือนบ้านร้างอะไรไม่รู้
เป็นฟืนเดี๋ยว
ไม่ฟืนไม่เท่าไหร่เอเนี่ย
หมดหน้าฝนก็ได้ใช้แล้ว
เจ้าไอเครือเถาวัลย์เนี่ยต้องเอาดึงออกมันดูแบบน่ากลัว
ก่อนอื่นนะครับ
ตัดจำๆเลยพ่อ
เราก็ต้อง
กรรไกรเราไปไหนอะ
หาไม้มานะครับ
เพราะอะไรงูเขียวใช่ไหม
เพราะก่อนเพราะว่ามันสีเขียวเหมือนวันนั้นเนาะนอนอยู่ตรงนี้แหละ ออกไปเด้อออกไปเด้อ
ไม่ใส่ถุงมือ ยางโดนมืออย่างคันเลย กองๆหนูนึกภาพการกินไม่ออกเลยมันไงไม่รู้ยางมันคันแล้วจะกินยังไงวะ
ลวก
บางคนเอาไปผัดด้วยนะ หนูเห็นดาราเขาเอาไปผัด ตัดตำๆหลุด
ตัด ให้มันแตกยอดไหม
คราวที่แล้วหนูตัดเห็นไหมขึ้นงามใช่อ่อนทั้งนั้นเลย
ถ้าไม่ตัดมันสูงแล้วนะ
ใช่ ท้องเก่ามันน่ะ โอ้ มีใครอยากเอาไปลวกไหมจ๊ะ
ปลาชอบมาก
ปลากินดีเคยโยนลงไปแล้วไปดูแป๊บเดียวนะ มันอ่อนไง เมื่อวานตัดหญ้าทางเดิน แบตหมดซะก่อน
จับแน่นๆมันจะหักแล้วก็หล่น
นี่นะคะ มาดู
ปลามันได้น้ำไหม
ห้องตกน้ำ เดี๋ยวสักพักก็มา มาแล้วค่ะ อยู่ได้ใต้น้ำดึงแล้ว มาลูกมากินข้าวเร็วอ๋อไม่ใช่ กินผักเร็ว คุณล่ะพ่อใหญ่อะมาตัดหญ้าคอยนะเปียง <laughs> ตัดหญ้าคันแทไปให้ ครวยเอาแม่ควาย อย่าโดดลงไปจะนะคะสารเนี้ยปลาเยอะลงไปเดี๋ยวมันตอด เพราะมันมีปลาปิรันย่า
ข้าวเหนียวข้าวสุก
ไม่ใช่นะ
น้ำเริ่มเยอะแล้ว น้ำดีพี่
เคบอกจะลงเล่นน้ำได้ไหม
ได้แต่อย่าไปเกินเสา เพราะว่ามันจะหลุดมือ
เนี่ยค่ะ เลยเสาลงไปหน่อยคือสูงลึกนะคะประมาณ5 เมตร แถมมีปลายักษ์อยู่ใต้น้ำใครห้ามลงไปนะคะ มันคือปลามฤตยูมันคือปลาอะไรนะปลาบึก25 ตัวตัวเท่าหน้าแข้งค่ะ ยังไง
พอมันโตจับขึ้นไม่เอาลงละแล้วกลัวมันกินปลา
เริ่มตอดละ ดึงละ ตัดอีกดีมีอีกไหม <coughs> ตัดให้หมดเลยว้านี่ไงน่ารักน่ารัก ขึ้นมาลูก
ช่วงนี้น้ำขึ้นมามันกินหญ้าเลาะริมฝั่งเนี่ย
<coughs> ใช่ไหม
ก็เลยไม่ค่อยขึ้น
นี่ โอ้ยุง
มันไม่ลอยเพราะอะไรเพราะว่าข้าวเหนียวมันจมมา
ยุงกัดตา ยุงกัดตาโอ้นี่ลูกอะไรนั่นน่ะ ลูก เป็นลูกตัวเล็กๆอ่ะอุ้ยปลาตะเพียนก็มี
มันขึ้นมากินหญ้าริมชายฝั่ง
เห็นตะเพียนอยู่ตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้
แม่มันยังคงเหลืออยู่แหละ
เดี๋ยวก็มันก็คลอดลูกไม่ต้องห่วง
แต่มันไม่
ไม่ต้องไปซื้อแล้วพันปลาปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ
เยอะ
ให้มัน
ไม่ปีหน้าเดี๋ยว
ออกแม่แพร่ลูกแบบธรรมชาตินั่นไงนั่นไง
เอา
นั่นไงนั่นไง
กระชังลงไง จับตัวใหญ่ใส่กระชังไงตัวเล็กก็ปล่อยมัน
นั่นไง สะออนไหมล่ะสะออนไหมล่ะ
กลางคืนน่ะมันปลากดมันตัวใหญ่มันขึ้น นี่แต่ตัวเล็ก
ปรากฏตัว หวะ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 
หลงเหลืออยู่ก็แค่
ไม่เป็นไรให้มันเป็นธรรมชาติไปเลยใครจะกินก็กินกันไป ระบบนิเวศ <laughs> ตอนแรกซื้อหัวอาหารนี่แบบไม่ธรรมดานะคะ